วันนี้เรามาบึงน้ำหนองบอนฮะ แม่ศรีสุข ตอนนี้ วิ่งมาครึ่งสนามแล้ว เอ้ย มา มา มาตั้งไกลเพิ่งจะ วันนี้เพิ่งจะมาเดินนะ ตั้งแต่ลงจากรถมานี่ก็ พูดง่ายๆว่า ขับรถหนีเนี่ยลมดีมากเลยวันนี้อากาศ ที่นี่ โอ้โห อากาศเย็น ลมนี่ชื่นใจจริง บอกให้แม่ศรีสุขเดินไม่เดินเลยเนี่ย แต่ตอนนี้เพิ่งจะเพิ่งจะลงจากรถมาแล้ว เริ่มจะเดินแล้ว เดี๋ยวเราต้องเร่งเดินตามไปต้องลดซูมลง <coughs> อากาศวันนี้ยังยอมรับเลยสวนลุงหรอกก็เอ้ย ที่บึงน้ำหนองเบือเนี่ยโอ้โหบริสุทธิ์ สุดๆเลย ลมแรงอากาศเย็น น่าเที่ยวมากเลยวันนี้ ช่วงนี้ อ๋อแม่หัดเดินถอยหลังเหรอวะ ดูเหมือนก็จะหัดเดินถอยหลังใช่ เขาฝึกเดินถอยหลังอยู่ตอนนี้ น้ำสังฟังทั้ง ยัง ยังเกิดผล รักของชายขายฟองสบู่ มองเห็นอยู่มิคงมัน เดียวเดียวพันสลายแห้งหาย ใช่ก็เดินฝึกถอยหลังจริง ที่เขาฝึกเดินถอยหลังเพื่อจะดูว่า เห็นพี่ปองไหมพี่ปองเดินมาถึงหรือยัง เดี๋ยวพอไปถึงนะเขาก็นั่ง คอยดูนะ ว่าพอเดินไปปุ๊บนี่สักพักก็จะนั่งทันที ตามพยากรณ์ของสมปอง มาเริ่มกลับเดินหน้าแล้ว เริ่มหันทิศเดินหน้า สักพักก็จะนั่ง อากาศดีไหม หืม อากาศดีป่ะอากาศ ดีก็ต้องเดินเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆมันจะสูดอากาศเยอะอะไรวะอากาศดีๆมาปิดจมูกว้า เสียของเนี่ย ฮะ เราจะเหนื่อยมากกว่าเดิม หายใจไม่ออก แล้วจะเหนื่อยกว่าเดิม อายุเก้าสิบแล้วยังกลัวตายอีกเหรอ โอ้ ไม่ต้องกลัวแล้วรุ่นนี้แล้ว อืม ดูได้มีไม่มีใครใส่แมสสักคน เนี่ยวิ่งวิ่งไง ไอ้คนหนุ่มๆไม่กลัวตายไอ้แก่เก้าสิบนี่กลัว อืม ท้องฟ้ามืดครึ้ม นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาก็มีบึงน้ำหมดนะฮะ เราเดินผ่ากลางฮะ ตอนนี้เราเดินมาที่เกาะกลางนะฮะ คอยดูเป็นตามพยากรณ์ผมนะสักพักเดี๋ยวต้องนั่ง ไอ้จะตกข้างทางแล้วเนี่ย
นะฮะ
จะตกข้างทางแล้ว
ไม่หรอก
อืม
จับเส้นขาวไว้
อ่าถูกต้อง
แล้วตกลงไปก็ไม่เป็นไรเนี่ยฉันรู้ละฉันมองไว้แล้วเนี่ย
เวลาหัดขับรถเก๋งเขายึดเส้นกลางถนนกับเส้นเส้นขอบขวามือเป็นหลัก คนขับรถอ่ะ ถ้ายังอยู่ในซองนะไม่ต้องกลัวรถ
ไอ้ตรงเนี้ยไม่เป็นไรอยู่แล้ว
เนี่ยถ้าอยู่ในซองเนี่ยสมมติรถสวนเนี่ย ถ้าเราไม่ไม่เป็นเส้นกลางเราก็ปลอดภัย นี่คือหลักขับรถ มาสอนคนแก่ขับรถตอนแก่เนี่ย
เนี่ยเราก็รู้เส้นขาว แต่ตกตรงนี้ก็ไม่เป็นไรไม่อันตราย
ฝึกให้มันมีสมาธิหน่อย อืม ค่อยๆเดิน เมื่อยก็เมื่อยก็ตรงบ้าง กงคงบ้างให้รูปหนึ่งรูปไปดิ โอเค เนี่ยฝั่งนี้ก็น้ำเนี่ย ข้ามไปอีกทางฝั่งก็เป็นน้ำเป็นบึงทั้งสองข้างเลยบึงกว้างๆนะฮะ นั่นก็บึงกว้างๆ เนี่ยบึงกว้างๆ อันนี้ พอไปสุด สุดสุดติ่งของมันนี่หมายถึงสุดถนนเส้นนี้ก็ ก็ยังอยู่อยู่ในบึงน้ำอยู่นี่มันจะ บึงน้ำนี่จะอ้อมเป็นตัวอยู่ <coughs> แม่เดินถอยหลัง พอก็เมื่อยก็เดินถอยหลัง <coughs> ดูดูอยู่ในซองอ่ะ เส้นขาวอ่ะครับไม่เป็นไร <coughs> วันนี้ไม่มีเพลงให้เราฟัง ถ้ามีเพลงจะเพลินหน่อยเดินได้เยอะ ก้าวช้าๆไม่ต้องการความเร็ว ก้าวไปเรื่อยๆ เมื่อยก็หยุด <coughs> หยุดทรงตัวหน่อยก็ดี <coughs> ลมดีจังเลยว่ะ อากาศอย่างนี้หาซื้อไม่ได้ ต้องมาแสวงหาเอง อ่าทางจะนั่งนู่น อ๋อไปยึดเส้นนู้นแทน เส้นนี้ไม่ไม่คุ้นไม่ไม่ไม่ถนัดมือ อ้าว อะไรวะ ยังไม่ทันจะนั่งละ ยังไม่ทันอะไรจะนั่งละ อืม ไม่ไหวอะแม่กูเนี่ย อืม มาต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าหน่อย อืม
เหนื่อย เดิน